Lotion Hydra กับ La Roche Duo มาที่ตัวแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ La Roche Lotion Hydra ตัวนี้เป็นเสมือนน้ำตบใสๆขุ่นๆ ใช้แล้วกลิ่น ซึมซึมง่ายมากตัวนี้นะ เป็นน้ำใสๆ ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ กลิ่นหอมอ่อนโยน กลิ่นแบบ กลิ่นของลาโรสเลยอะขนาด สองร้อย มิลลิลิตร สองร้อย มิลลิลิตร ใช้ได้ สี่ เดือน ใช้ได้นานแล้วก็คุ้มด้วยนะ ตัวนี้ช่วยนอกจากจะช่วยให้ความชุ่มชื่นบนผิวหน้าแล้วยังช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนให้เล็กลงด้วยตัวนี้ มาที่ตัวที่สองค่ะ La Roche Duo แน่นอนตัวนี้ใช้แล้วดีสุดๆ ช่วยช่วยอะไรบ้าง ช่วยในเรื่องของ หนึ่ง ลดการลดการอุดตัน บนรูขุมขนในรูขุมขนของผิวหน้า สอง ลดในเรื่องของลดสิวอักเสบให้ยุบลง สาม เป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวหน้าไปในตัวนะตัวนี้ ลดการเกิดสิวลดความมันบนใบหน้า ในเรื่องของลดสิวอักเสบไม่มีหัว ทาก่อนนอนตื่นเช้ามาสิวยุบยุบยุบจริงๆค่ะ อันนี้ไม่ได้โมนะ ยุบจริงๆ แล้วก็ ของเขาเนี่ย ให้ความชุ่มชื่นบนใบหน้าด้วย มันเป็นมอยเจอไรเซอร์ในตัวแล้วก็ช่วยในเรื่องของรอยแดงรอยดำรอยแดงจางไวมากตัวนี้ดีค่ะ กลิ่นนะคะ กลิ่นหอม เราอ่ะมันฟื้นฟูก็ใช้มาเรื่อยๆค่ะตอนนี้ แหกแหกมาเยอะมากแหกจนแบบเหลือแต่ลูกตาแล้วก็ปากนะแบบ เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นติดสารสเตียรอยด์แล้วแบบ เออมันลำบากใจมากจริงๆโอเคก็ลองไปหาซื้อได้กันนะคะที่ร้านยาหรือว่าตามบูธวัตสันเขาจะมีโปร โปรโมชั่นส่วนลดเนาะ อ่ะขอบคุณสำหรับรีวิวอ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่ติดตามนะชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้บูมทำคลิปต่อๆไปแล้วก็บูมพยายามที่จะอัปเดตเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีทุกๆวันพุธนะยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ